สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของลุงโชคดีนะครับ พอดีลุงโชคดี ส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาเยอะมากครับผม ให้ผมตามลุงปากช่องให้หน่อยนะครับ ลุงปากช่องชุดล่างนะครับ ชุดล่างยังไม่ได้นะครับ ได้แต่ชุดบนนะครับ เดี๋ยว ถ้าได้แล้วจะรีบนำมาลงให้นะครับ สงสัยเป็นพรุ่งนี้ครับผมเนาะ ลุงปากช่องครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ได้แปดออกสามแปดแปด ได้เก้าออกสามศูนย์เก้า ได้ห้าออกสามห้าสอง ได้สามออกสามเก้าสองครับบนาเสื้อครับผมเนาะสามมาหลักลอยสี่งวดติดต่อกันละครับผม งวดนี้ครับ วิ่งบนตัวเดียวของลุงปากช่องครับหนึ่งเม็ดเดียวครับ พร้อมจับคู่นะครับ พร้อมจับคู่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ ลุงปากช่องครับ ส่วนชุดล่างครับ ชุดล่างครับผมเนาะ ชุดล่างยังไม่ได้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวขึ้นนี่ เดี๋ยวโทรหาลุงครับผม นี่ครับเพราะว่ามื้อเช้านี่โทรหาลุงแล้ว ลุงบ่อยู่ครับผมเนาะ พอดีเมียลุงรับโทรศัพท์ครับ ลุงบ่อยู่ครับ เดี๋ยวคืนนี้จะโทรหาลุงปากช่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปให้นะครับผมเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ให้ผมตามลุงปากช่องให้หน่อย วิ่งล่างตัวเดียว พร้อมจับคู่ให้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้สามออกสามหก ได้ห้าออกแปดห้า ได้หกออกศูนย์หก ได้เจ็ดออกแปดเจ็ดครับผม นี่ครับ ให้เก้าไม่เข้าครับ ให้หนึ่งก็ไม่เข้านะครับผมเนาะ บอกเขามาสองงวดแล้วครับ แต่ว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาครับผมเนาะ พหัสของพี่ต่ายอรับแลเลขวิ่งสายทหารราชยัง เลขวิ่งสายทหารนะครับ ยังไม่ได้นะครับผมเนาะ ผมกำลังติดต่อพี่ตายไปพี่ตายว่ายังบ่มาครับผมเนาะ นี่ครับ เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขออกสามเก้าสองครับ มาครับผมจะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของลุงโชคดีดีกว่าครับ ของลุงโชคดี งวดนี้ลุงให้มาแล้วครับผม อาจารย์ตีส่งอะไรมาให้อาจารย์ตีส่งอะไรมาให้ ผมดูก่อนนะครับ วิ่งล่างเน้นสองสูตร อ๋อ มาครับผมมาดูของลุงโชคดีดีกว่าครับผมเนาะ คืนนี้เลขลาวออกนะครับลุงโชคดีให้เลขลาวมาพร้อมนี่ครับผม เลขลาวนะครับไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพงชาแนลนะครับเลขลาวผมหรือว่าสำนักต่างๆครับผมเนาะอันนี้ของลุงโชคดีนะครับ เลขลาวครับ แล้วก็รัฐบาลไทยครับผมเนาะของลุงโชคดีครับ นี่ครับ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายครับ บนครับเด่นที่สามกับสี่ครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ตัวกันครับหนึ่งสี่ครับหลักร้อยหนึ่งเจ็ดห้าครับ หลักร้อยหนึ่งเจ็ดห้านะครับ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์สามครับ ล่างครับเด่นที่ห้า เด่นที่ห้ากับอะไรเอ่ย เด่นที่ห้ากับแปดครับผมเนาะ จับคู่ครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดครับของลุงโชคดีนะครับ นะครับผมจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ของลุงโชคดี ลุงโชคดีครับ พรุ่งนี้วันเลขออกครับผมเนาะจะมีของ เอฟ ซี โคราชครับผมเนาะเพราะว่าโทรหาแล้วเพิ่นก็บ่ว่างครับผมเนาะเดี๋ยวคืนนี้โทรหาอีกของ เอฟ ซี โคราชของลุงปากช่องของพี่ต่ายพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมีของคนดวงดีด้วยนะครับคนดวงดี รอก่อนนะครับ บนครับ เด่นที่สามกับสี่ครับผมเนาะ เด่นที่สามกับสี่ครับ จับคู่ให้สี่คู่ครับมี สาม ศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็หนึ่งสี่นะครับเน้นที่ สามศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ครับ หลักร้อยหลักร้อย มีหนึ่ง มีเจ็ด มีห้าครับหลักร้อยครับ เน้นที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับ ชุด สามตัวมีสี่หางครับมี หนึ่ง สามศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ด สี่ศูนย์ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ สามครับ นี่ครับ ชุดบนนะครับส่วนชุดล่างรอแป๊บนึงนะครับ ส่วนชุดล่างรอก่อนแป๊บหนึ่ง พอดีเต็มหน้าครับผมเนาะ มาครับผมมาดูชุดล่างดีกว่าครับชุดล่างของลุงโชคดีครับ วันนี้สามสิบแล้ว ชุดล่างครับของลุงโชคดีนะครับ ลุงโชคดีครับ ลุงโชคดี ชุดล่างครับเด่นที่ห้า รองแปดนะครับ เด่นที่ห้ารองแปด จับคู่ครับห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดครับ เน้นที่ ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับลงวันที่หนึ่งทับ เจ็ดทับหกแปดครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอเอาชุดบนก่อนดีกว่าเลย เดี๋ยวให้ดูก่อนสิตรงกันหรือเปล่า นี่ครับลุงส่งมาให้ครับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับของลุงโชคดีนะครับ ลุงโชคดีครับบนครับ เด่นที่สามกับสี่นะครับสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ตัวกันครับหนึ่งสี่ครับหลักร้อยครับหนึ่งเจ็ดห้าครับชุดสามตัววางไว้ดีกว่านี่ครับเนาะเอา เอฟ ซี ทางช่องจะว่าให้ยกขึ้นมาทำไม มาคอมเมนต์ครับผมเนาะ ชุดสามตัวครับหนึ่ง สามศูนย์ หนึ่ง สี่ศูนย์ เจ็ด สี่ศูนย์แล้วก็ เจ็ดศูนย์สามครับ ชุดล่างครับชุดล่าง ล่างเด่นที่ห้ารองแปดครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดเด่นที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับของลุงโชคดีนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ